ไม่ได้เล่นนานมากเกมเนี้ย รู้สึกว่าจะแน่กับผีตัวนี้โอ้ย นั่นไงว่าแล้ว ไม่น่าพูดคำว่าแน่เลย โดนเลย ทริค <laughs> ถ้าเจอทางตันอย่างเงี้ยก็ก้มหน้าแล้วก็เดินถอยหลัง โอ้นิดนึง สองเล่ม แต่ก่อนในห้องอันเนี้ยแต่ก่อนถ้าเป็นเวอร์ชันเก่านะมันจะมีไอ้ผีตัวสูงๆยืนอยู่ โคตรน่ากลัวเลย <laughs> ไม่ได้กินหรอก ใกล้ใกล้ กุญแจ มันจะหลบไม่พ้นสายตาหรอก บางทีมันจะมีแจ็คพอตนะ สองเล่มในหนึ่งที่ ไม่มีหรอ นิดนึงนิดนึง ลองเปิดในห้องไว้นั่นดิ ซะจะมีผีตัวนั้นยืนอยู่หรือเปล่า ไม่มีว่ะ อ้าวแถมกุญแจมาให้ขอบคุณ ไม่มี ห้องนี้ล็อก จำได้ว่าห้องนั้นมันล็อก ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าก็โอ้ย สะดุ้ง ถ้าเกิดเสียงพูดมันเบาไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย ถ้าจะลงคลิปก็ชอบลงคลิปตอนว่างๆ แต่ถ้าตอนไหนเป็นแต่ช่วงไหนถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะไม่ค่อยลงคลิป ส่วนใหญ่ก็จะลงคลิปตอน เลิกเรียนนะ ตอนบ่าย 3อะ สองดอกเลยจ้า ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะลงคลิปตอนบ่าย 3:30หรือว่า เลยบ่าย 3:30ไปแล้ว เพราะตอนบ่าย 3:30จะเป็นช่วงเลิกเรียน ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ เพราะว่างานที่โรงเรียนนี่ถาโถมมาก แบบถาโถมจัดๆเลย แทบไม่ได้มีเวลาว่างเลย คิดดูตอนเรียนขนาดนี้ตอนโตไปขนาดไหน ห้องนี้ XP ตัวสูงๆน่าจะอยู่แน่นอน อ้าวไม่อยู่ อ้าวไม่มี บางทีก็ อาจจะไม่ค่อยพูดนะ ถ้าเป็นคลิปเก่าอะ คลิปเก่ามีคลิป ที่พูดน้อยมาก แต่ถ้าเป็นคลิปใหม่ก็อาจจะมีบ้างนะ แต่คลิปที่มีเสียงพูดในช่องแมนโซนิกอาจจะหายากหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเจ้าของช่องเป็นคนขี้อาย แน่ เฮี้ยนนัก สงสัยคงต้องกลับไปเปิดห้องนั้นแล้วแหละ ห้องที่มันล็อก อีกทางหนึ่ง อีกทางหนึ่ง นี่ นั่นไง เนี่ย ผีตัวนี้นี่แหละ โคตรน่ากลัวเลยถ้าเป็นเวอร์ชันเก่า Yes ได้กลับบ้านแล้วโว้ย แหม เครื่องเต็ม ก็จะมีไอบ้างเป็นระยะระยะนะทุกคน เพราะว่าไม่ค่อยสบาย คลิปหน้าก็จะเป็นการดูซากเรือ conté cheta ถ้ามีโอกาสจะทำให้ดูนะทุกคน